สวัสดีค่ะ เจอกันอีกคลิปนะคะ คลิปนี้ครูจะพานักเรียนมาฝึกพับใบตองให้เป็นกลีบกระพุ้งนะคะ หน้าตากลีบกระพุ้งก็จะเป็นลักษณะนี้นะ กลีบกระพุ้งนี่คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังแล้วก็นี่คือด้านหน้านะเรามาเริ่มกันเลยนะคะครูจะตัดใบตองให้มีความกว้างและยาว แบบนี้นะคะ กลีบนี้ กลีบกระพุ้งนี้ที่ครูทำนะจะมีความกว้างใบตองเนี่ยจีกแล้วก็ตัดใบตองให้มีความกว้าง 2 นิ้วครึ่ง แล้วก็ยาว 4 นิ้วครึ่งนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ให้เลือกใบตอง นะคะ ใบตอง ด้านขวามือให้มีความหนากว่าด้านซ้ายมือ นะคะ ด้านขวามือให้มีความหนากว่าด้านซ้ายมือ หลังจากนั้นพับใบตองให้มี ลักษณะเฉียง แบบนี้นะคะ เฉียงลงมาทางด้านซ้ายมือ เฉียงลงมาทางด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ พับ ลงมาให้เป็น แนวตั้งฉาก นะคะ สันทบตรงนี้ให้ตั้งฉาก หลังจากนั้นแล้วให้ใช้นิ้วโป้งทั้งสองนิ้วนะคะ จับ ด้านซ้ายจับตรงปลายแหลม นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านซ้ายจับตรงปลายแหลม ด้านขวามือจับสันทบด้านล่างนะคะ บิดงอลงไปข้างหลัง เสร็จแล้วก็ ด้านขวามือสันทบทางด้านขวามือนะคะ ดันลงไปข้างล่าง แล้วบิดสันทบทางด้านซ้ายมือ ประกบ ด้านขวาแบบนี้นะคะ กลีบกระพุ้งเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ได้แล้ว ก็เล่นก็สามารถจัดได้นะ จัดให้มันเท่ากันได้ เสร็จแล้วเราก็ใช้แม็กเย็บเลย เย็บ แบบนี้ได้แล้วหนึ่งกลีบ ไปทำอีกหนึ่งกลีบนะคะ เลือกใบตองที่มีความหนาไว้ทางด้านขวา ด้านซ้ายก็จะมีความบาง พับเฉียงลงมาทางด้านซ้าย เสร็จแล้วจับตรงกลาง พับด้านขวามือลงมาให้เป็นเส้นตรง เป็นเส้นตั้งฉากตรง แล้วก็จะได้รูปสามเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ด้านซ้าย จับตรงปลายแหลมด้านบนนะคะ นิ้วโป้งด้านขวากับนิ้วชี้บีบด้านล่างไว้ พับดันไปข้างหลังนะคะ ดันไปข้างหลัง นิ้วโป้งด้านขวา กดสันทบลงไป กดสันทบทางด้านขวาลงไป แล้วเอาสันทบทางด้านซ้าย ทับด้านขวาแบบนี้นะคะ ทับแบบนี้ จัดกลีบให้สวยนะคะ จัดกลีบให้สวยก่อนที่จะเอาแม็กเย็บ หน้าตาของกลีบกระพุ้งก็จะเป็นแบบนี้ ถ้านักเรียนอยากได้กลีบเล็กกว่านี้ให้เรียนฉีกใบตองเล็กๆนะคะ ฉีกใบตองชิ้นเล็ก เดี๋ยวเราลองมาทำกลีบใบตองชิ้นเล็กกันนะคะ อันนี้ความยาวความกว้างนะคะ ความกว้างของใบตองก็จะอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่ง ส่วนความยาวก็จะอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่งเท่าเดิม ความยาวเท่าเดิม แต่ความกว้างนั้นก็ลดลงนะคะ จาก 2 นิ้วครึ่งเป็น 1 นิ้วครึ่ง เราก็ทำเหมือนเดิม ด้านขวามือจะเป็นด้านที่มีความหนากว่าด้านซ้ายมือนะคะ พับเฉียงลงมาทางด้านซ้าย จับตรงกลาง ขวามือพับลงมาให้เป็นเส้นตรง หรือเส้นตั้งฉาก จะสังเกตว่าหางตรงนี้จะยาวกว่านะคะ จะยาวกว่าชิ้นก่อนหน้านี้ที่เราทำนะ หลังจากนั้นแล้วนิ้วมือด้านซ้ายนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบปลายแหลมข้างบน ด้านขวามือบีบด้านล่างนะ กดนะคะ ด้านขวามือกดสันทบ กดสันทบลงไป กดลงไปแล้วบิดไปทางด้านซ้าย หลังจากนั้นแล้ว ด้านซ้ายมือ บิดสันทบมาทับด้านขวา แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดกลีบให้สวยได้แล้ว กลีบกระพุ้ง กลีบนี้จะเล็กกว่ากลีบที่เราทำก่อนหน้านี้นะ กลีบนี้ที่เราทำก่อน ที่เราทำตั้งแต่แรกเลย จะชิ้นใหญ่กลีบใหญ่กว่านะคะ ถ้าเราต้องการให้มีกลีบเล็ก เราก็ฉีกใบตองให้มีความกว้าง ให้มีความกว้างลดลงมา จากชิ้นนี้เราทำ2 นิ้วครึ่งนะคะ ด้านกว้าง 2 นิ้วครึ่ง ส่วนชิ้นนี้เราทำด้านกว้าง 1 นิ้วครึ่ง ความยาวเท่าเดิมนะคะ ความยาวของใบตองเท่าเดิม นี่คือวิธีทำกลีบกระพุ้งนะคะ นักเรียนฝึกทำเรื่อยๆนะคะ ฝึกทำแล้วก็จะเกิดเทคนิคแล้วก็เกิด วิธีทำที่หลากหลายนะ เกิดเทคนิคทำไปทำไปมันก็จะปรับเป็นเองนะคะ มีเทคนิคในตัวเอง นะ ฝึกทำนะคะ ครูจะได้ให้นักเรียนส่งชิ้นงานนี้เหมือนกันนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ